สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้แอดก็ เอารถไถ L3408 DI มาส่งลูกค้านะครับผม วันนี้เดินทางมาไกลเลย เดินทางมาที่ อำเภอหนองหญ้าไซครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ก็ขอบคุณคุณพี่นะครับ ที่ สั่งซื้อแล้วก็จัดส่งครับผม อันนี้เป็นบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ครับ ตอนนี้เราก็ติดไฟแดงนะครับ อยู่ที่ สามชุกครับ ตลาดร้อยปี วันนี้เยอะมากนะครับเนื่องจากเป็นวันหยุดเทศกาลนะครับ3 วัน ก็แอด มาส่งรถ แล้วแอดก็จะ กลับไปวิ่งงานต่อนะครับผมสำหรับคนที่จองรถ L3408DT ไว้ครับ ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับกำลัง เร่งทำให้อยู่ครับ ตอนนี้มาถึง สามชุกนะครับ ตลาดร้อยปี มาถึงวงเวียนสามชุกนะครับ รถบรรทุกจะไปได้ไหม น่าจะได้อยู่เนาะ ถึงวงเวียนสามชุกแล้วครับผม ก็ ตรงต่อไปครับอำเภอ หนองหญ้าไซครับ ครับผมวันนี้เราก็เดินทางมาถึงอำเภอหนองหญ้าไซนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ทางลูกค้านะครับพี่ เจ้าของรถก็เดินทางมารับครับผมอันนี้มาถึงที่ว่าการอำเภอหนองหญ้าไซนะครับ ก็เดี๋ยวแอดก็จะเอารถไปลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสอนวิธีขับ ให้กับลูกค้านะครับ <laughs> เนื่องจากลูกค้ายังขับรถไถไม่เป็นนะครับ ก็อันนี้ต้องใช้เวลานิดนึงครับแอดก็จะพยายามสอนการใช้งานรถเบื้องต้น รวมถึงวิธีการดูแลรักษานะครับ แล้วก็วิธีการใช้พวกไถพวกโรตารี่นะครับ ซึ่งอาจ จะลูกค้าก็ต้อง มีเวลาที่จะเรียนรู้กับเทคโนโลยีนี้หน่อยครับ ก็เดี๋ยวไปชมวิธีการสาธิตรถไถกันครับ ส่งรถครับ FC ทุกท่าน ตอนนี้ก็ตามลูกค้าไปครับ ดูจากเส้นทางก็รถบรรทุกก็วิ่งลำบากนิดนึงครับ ทางเป็น ทาง ขรุขระนะฮะ ครับผมลองเทสระบบนะครับ อยู่ที่หนองหญ้าไซครับสุพรรณบุรี ฟางเยอะหน่อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับฟางเยอะ ลูกค้า วิ่งเร็วมากนะครับ ไถลงลึกมากครับ ดินเหนียวเหนียวนะครับดินแห้ง อาจจะ ไถลงลึกไปหน่อย ใบหน้าลงลึกไปหน่อย ครับ ก็ส่งรถเรียบร้อยครับ ลอง test ลองอะไรเรียบร้อย อันนี้เป็นคุณพี่จากอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมก็มีรถดีๆ ก็เดี๋ยวจะส่งให้อีกนะครับ ขอบคุณพี่พี่ทั้งสองนะครับผม โอเค